ได้เวลาของ
สวัสดีครับ
มีคนอยากหาป้อมวะ
ระยะ5 เมตรฉันว่าฉันเล็งบ่พลาด
ปุ้ง อ้า ไปขอบคุณทุกคนที่ยังดูอยู่นะครับขอบคุณมากวันนี้ผมไม่รู้จะเล่นอะไรตอนแรกตั้งใจจะเล่นยานกับยอนโดนแบนใครโดนแบนเขาแบนเราทั้งคู่เลยหรือเราแบนตัวหนึ่งด้วยทำไมคิดว่าแมนยูชนะครับมโนครับผมเด็กผีตอนนี้อยู่ในโลกแห่งการมโน คิดไม่ออกจริงว่าจะเล่นอะไรก็เลยแบบเล่นแวน ให้มันตึงๆหน่อยละกัน late game มันตึงดี เหี้ยแม่งรับกันด้วยวะ
An enemy has been defeated.
อุ้ยเหี้ยเขาได้ปะเขาได้ปะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ก็มาดิอมพี่ด้วยนะ มึงเจอระเบิดมึงเจอเรียบร้อยว่ะ ต่อยาวไปยาวไป ต่อได้ปะต่อได้ปะ รอดัก ปุ้งกลายเป็นโกโก้ครันช์กึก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  อุ้ยยังไม่ตายตัวโลกโคตรถึกเลยอ่ะมังกรเลยมังกรเลย
An enemy has been.
โอเคครับเราเล่นมาเป็นรูนอเวกสปริตสเตนนะครับผม โอเคเรียบร้อยครับผมตามระเบียบเฮ้ยฟ้ามันมีเนี่ยเดี๋ยวเราเอาฟ้าเราแล้วไปฟ้ามันเลย เมื่อกี้มีใครถามว่ารูนอะไรออนสล็อตสปิริตดากอนคอนะครับเวเลสไปฟ้ามันเลยครับมา ขอบคุณนะครับคุณเจษดา MRXCH นะครับเป็นคนโรมผมในเกมนี้นะครับเขา stream อยู่ด้วยนะเดี๋ยวมันเริ่มนิ่มแล้วเดี๋ยวอีกเกมหนึ่งก็ให้ไปละ ไปดูเขาต่อได้นะ stream
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
ยังไม่ได้ไปฟาร์มแดงเลยเนี่ย ไปฟาร์มแดงก่อน เกมแรกแพ้เกมแรกเท่ากับเลิกแอดร้อนนะครับยังไม่แพ้เลยเนี่ยวันนี้โคตรง่ายเลยว่ะ นี่อดีหลักเลยนะเนี่ย เล่นเลียวม้าเจิม stream ง่ายเลยคาป้อมว่ะ มีคนอยากคาป้อมว่ะ โอ้ยเอลดอแม่งเป็นปะวันเนี่ยแม่งฟาร์มอะไรวะ เอลดอร์คือฟาร์มอะไรวะ แบบลงไปล่างทำไมอะ เดี๋ยวรอบูมติ๊กต่อเลยครับ นี่ใจคอกูจะพอชนะนี่ก็ไม่ตึงให้กูเลยนะยาวๆเลยนะ ดีไม่เป็นไรวันนี้ก็ชิวๆไปแล้วกันอยากเล่นเดี๋ยวเป็นเอ้ยวันนี้มาเป็นภาระผมเลยยินดีอยากให้คนอ่อนเข้ามาเล่นมากๆเลยครับอยากแบกอ่ะวันนี้มีอารมณ์อยากแบกมากเลย ขอบคุณน้องโดมด้วยนะครับขอบคุณดาวด้วยครับ เฮียอะไรวะเนี่ย โอ้ย วิล่าเมดมันไปไหนเมดมันหลุดปะเนี่ย ตาย ขอบคุณนะครับคอมีขอบคุณครับ ยัดเลย
ระยะ5 เมตรฉันว่าฉันเล็งบ่พลาด
ปุ้ง <laughs> ขอบคุณน้องอรพินด้วยวันนี้น้องกระดกด้วยครับ สวัสดีคุณไพโรจน์ด้วยนะครับสวัสดีไทเกอร์เดย์คุณแย่งเข้าได้เลยครับคนดูทั่วไปยินดีที่จะเล่นด้วยเลยครับแฮชไดคอมได้หมดเลยนะ จะใช้ชื่อนี้อีกนานไหมอีกนานเลยครับเพื่อเป็นเกียรติเลยครับผมนานเลยครับ ใช้บัตรเปลี่ยนชื่อแบบจนกว่าบัตรเปลี่ยนชื่อจะลดอีก2รอบอ่ะ ขอบคุณสายันด้วยครับพี่แชร์ขอบคุณครับรูนอเวกสปิริตสเตนนะครับผม เราดอมันฟาร์มช้า สวัสดีเปาะด้วย สวัสดีพี่แซคด้วยครับผมขอบคุณคุณผู้ชมด้วยแย่งเข้าทันครับแย่งเข้าไม่ทันก็กดเดือนละ99 บาทขอได้วันละเกมขอได้เรื่อยๆอ่ะผมจะให้เลขห้องในแชทเข้าเกมให้เรียบร้อยใช่ป่ะแล้วขอเลขห้องมาพอขอมาแล้วถ้าเข้าไม่ทันก็รอใหม่เกมหน้าอย่างเงี้ยครับมันก็จะลำบากนิดนึงเพราะเรามีซับพันคนเลยอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าขอเข้าได้แล้วก็อย่าขออีกก็ไปแย่งเข้าที่เหลือได้นะครับผม เอา
Been defeated. Double kill.
อ้าวเฮลได้วะ
Mana is low.
เล่นโง่ได้กูของโง่ๆเลยได้ปะ แบบโง่สัสๆเลยได้
Your team has destroyed a tower.
โง่ทีว่ะนะ เอลดอแบบอะไรวะเนี่ย โอเค ดักเลยวีลงวีล่า ถ้าเดินมาเยอะเราจะปล่อยกลับบ้าน
จงสู้อย่างชาญฉลาด
An enemy has been defeated. Ultimate. Legendary.
ขอบคุณนะครับคุณสุทวัฒน์ขอบคุณน้องกิ๊กเฮ้ยน้องกิ๊กแชร์เลยเหรอ คิดถึงพี่ละสิ ขาป้อมวะ ขาบอม มึงกล้าดีไงหลบกู
Legendary. Double kill.
โอ้โหเหี้ยตายว่ะ โหไอ้สัตว์ตายได้ไงวะ ขอบคุณ แทนด้วยครับ
Your team has destroyed a tower. Ultimate.
แทนชงกาแฟ
Your team has destroyed a tower.
อยู่ในคาเฟ่ โรมผมเล่นอยู่เพจนี้นะทุกคน MRXCH นะครับ stream อยู่นะนี่เปิดขึ้นให้ดูแล้ว เดี๋ยวจะแยกกันแล้วแต่ว่าเดี๋ยวให้เขาแบกผมอีกเกม2เกมให้ยานผมเล่นยาน กับยอนก่อนแป๊บหนึ่งสวัสดีรัตโชคขอบคุณน้องโจ๊กด้วยครับผมขอบคุณรัตโชค75ดาวคุณน้อนด้วยนะครับผม ไม่มีอะไรทำ สวัสดีธีรพัฒน์ด้วยครับผม โป้งเหน่งขอท้า51ครับเกินไปคายาบ้า51นี่ต้อง silver เลยอะ rank silver จริงๆได้อยู่นะ51
Shut down. An enemy has been defeated.
Holy Dragon has been defeated.
เขายังไม่มีใครออกกันเวทนะ ขอบคุณนะครับธนกิจธนพัฒน์คุณอีด้วยนะครับผม ออกว่าออกเจ็บเจ็บเจ็บ
Your tower has been destroyed. You have defeated an enemy.
อุ้ยแฟรี่ยิงกูไอ้สัตว์
An ally has been defeated. An enemy has been
ขอบคุณนะครับขอบคุณน้องกิ๊กขอบคุณธรรมนูญส่ง gift sub ขอบคุณน้องกิ๊กด้วยครับ
An ally
อุ้ยยัง sub พี่ด้วยน่ารัก เล่นแต่ฟาร์มไม่เห็นเล่น mage carry ใช่พี่ไม่ค่อยเล่นเลยครับเล่นแต่ฟาร์มเลยครับ
เร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
ขอบคุณ385ดาวเอ้ยขอบคุณน้องออย500ดาวด้วยธนกิจด้วยนะครับ แมนยู 4-2 เพิ่นว่าใช่มโนอยู่ ใครแข่ง 1:30ไงแมนยูกับเชลซีเจอกัน พรีเมียร์ลีกป่ะ เนี่ยตรงไปเนี่ยมีน่าจะมีเนี่ยตรงเนี้ย
An ally has been defeated.
Dark Slayer has been defeated.
ลุมโจโร่ดิ
You have defeated an enemy.
ไม่มีอันติแป๊บนึง
An ally has been defeated.
เฮียโดน cancel วะ
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ขอบคุณทันสุดาต้นกล้าสวัสดีน้องครีมจ้าด้วยนะครับสวัสดีครับผม อะไรวะเนี่ยวันนี้ขนาดคนอย่างผมยังเล่นง่ายเลยแสดงว่าวันนี้แมนยูมันอาจจะฟุกชนะก็ได้นะ เรื่องที่ไม่น่าเป็นไปได้ก็เป็นไปแล้วเนี่ย ขอบคุณวุฒิกรด้วยนะครับ เดี๋ยวเล่นยานกับยอนก่อน
Your team has destroyed a tower.
ผมไม่รู้จะพูดอะไรเลยทุกคน เลือดกูไม่รีเลยวะ เลือดไม่ขึ้นเลยจริงๆ ขอบคุณนะครับน้องมนัญญาเลิกเถยสัตว์ที่แชร์ด้วยนะครับผม เมื่อกี้มันไอ้นี่กูเหรอ ขอบคุณจอมทัพด้วยครับผมขอบคุณครับ
Holy Dragon has been defeated.
เล่นเวเลสไปแล้วโคตรนิ่มสวัสดีพนาด้วยครับพี่วีอ่านเมนต์พี่หน่อยสวัสดีพี่เทศไทยเดิมด้วยคุณท็อปขอบคุณคุณเจมส์คุณท็อปคุณจอมทัพสำหรับดาวด้วยนะครับมาเล่นได้นะครับไดคอมคอนนะขอแบบโอ้โหแบบ คอนเข้ามาเลยคอนเข้ามาเลย เชี่ยวันจะง่ายก็ง่ายชิบหายเลยสัตว์ เอาเรียบร้อยอิลาดอโดนมั้ย
An enemy has been defeated.
ขอบคุณนะครับคุณแจ๊คคุณเจษฎาคุณคมสันขอบพระคุณครับ ไอ้เหี้ยไม่หนุกเลยสัตว์กูพูดจริงนะกูไม่ได้อยากได้ดาวเหี้ยอะไรกูอยากได้เกมสนุกสนุกเนี่ย ปุ้ง อ้า เฮ้ย มาเดี๋ยวเล่นย้อนกับยานน่าจะตึงแล้วแหละเล่นยานกับยอนเนี่ยไม่ตึงอีกกูไม่รู้ว่าไงแล้วโอเคคุณบอยขอบคุณมากเดี๋ยวเราค่อยยาวกันอีกรอบขอบพระคุณสำหรับ5 บรรดาววันนี้ด้วยนะครับ
คิดจะเติมเกม ROV ผมขอแนะนำ add ไลน์ไปที่แอดวิสาอย่าลืม add นะครับ เติมง่ายสะดวกปลอดภัย มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายสำหรับสายเติม คิดจะเติม ROV คิดถึงวิสา